คำถามต่อมาเขาถามอย่างนี้เลยนะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้ปันผล เงินเข้าบัญชี
ฮะ
<chuckles>
เออ ถูก ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องซื้อหุ้นเนี่ย มี มีหุ้นอยู่ในมือเนี่ย ก่อนวันที่บริษัทเนี่ยประกาศ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดีเนี่ยคือ
อ่า
Ex
ก่อน
Exclude Dividend ใช่ วันที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยนะครับ คือวันนั้นน่ะ คนที่ซื้อหุ้นวันนั้นน่ะ ไม่มีโอกาสได้ปันผลแน่นอน นะ วัน
สำหรับรอบนั้น
ที่ขึ้น สำหรับรอบนั้น ใช่ สำหรับวันที่ขึ้น
อืม
เอ็กซ์ ดี นะ สมมุติวันเนี้ยขึ้น เอ็กซ์ ดี เมื่อเช้านี้ อย่างเงี้ย วันเนี้ยคนที่ซื้อหุ้นในวันเนี้ยไม่มีโอกาสได้หุ้น แต่คนที่ถือหุ้นมาจนถึงเมื่อวานเนี้ย จะได้ปันผลทุกคน ต่อให้วันเนี้ยขึ้น เอ็กซ์ ดี นะ แล้วขายหุ้นในวันนี้ก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม ก็ไม่เป็นไร ก็ได้ปันผลอยู่ดีครับ อะ อันดับแรกคือ เนี่ยต้องซื้อหุ้นก่อนวัน เอ็กซ์ ดี ก่อนนะครับ ข้อที่สอง
อืม
เนี่ย เขาก็ เขาก็จะโอน อย่างที่เบิร์ตบอกอะ เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีอยู่แล้ว เออ มันก็อัตโนมัตินะครับ
อืม ก็แค่นั้นเองอะ
ก็แค่นั้นเอง เออ <chuckles> มันก็จะมีวันบอกว่าเออเนี่ยเอ็กซ์
เออแล้วเขาก็ส่งสลิปมาให้
ดี วันไหน แล้วก็จ่ายเงินวันไหน อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ซึ่งก็แนะนำนะ ใครที่แบบยังไม่เคยลงทุนอะไรมากเนี่ย คือการได้รายได้จากเงินปันผลนี่มันเหมือนแบบ มันอารมณ์มันต่างจาก ต่างจากแบบหาเองเยอะอยู่เหมือนกันนะ มันคนละอารมณ์กันอะ
ใช่ความรู้สึกนะ
อืม
ความรู้สึกนะ พี่ว่ามันคืองี้ มันคืออารมณ์นะ อารมณ์ มันคือดอกผลน่ะ ดอกผลจากเงินเก็บของเราอะ ประมาณนี้
อืม
มันคือดอกผลจากเงินเก็บของเรานะ คือตอนที่เราเก็บเงินเนี่ยนะ เราก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะ ว่ารู้สึกว่าเงินเรามันเพิ่มขึ้นจากการเก็บเงินของเรา ใช่ไหม เงินเพิ่มขึ้น แต่ปันผลเนี่ยมันเจ๋งกว่านะ
อืม
ปัน คือเงินเก็บเนี่ยนะจะเยอะแค่ไหนก็ตามอะ เรารู้ว่ามันมาจากหยาดเหงื่อของเรา หยาดเหงื่อแรงงานของเรา
อืม
แต่ปันผลเนี่ยพิเศษกว่านั้น ปันผลเนี่ยมันได้ดอกผลมาโดยที่เรารู้สึกว่าเราอะไม่ได้ลงแรงกับมัน
อืม
ใช่เปล่า อา ความรู้สึกมันพิเศษกว่านะ อารมณ์เขาเรียกว่า
<chuckles>
มันเรียกว่า Passive Income มันเรียกว่า Passive Income ก็คือมันเป็นเงินที่มันได้มาที่เราไม่ทำอะไรเลย
อืม อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างเงี้ย เดี๋ยวผ่านไป หนึ่ง ปีแล้วเนี่ย แล้วมัน พี่เดาความรู้สึกเบิร์ตออกนะว่าพอเงินเนี่ยมันเยอะขึ้น ๆ นะ เงินเก็บอะ <clears throat> ในหุ้นเยอะขึ้น ๆ เนี่ย ปันผลน่ะมันก็เยอะขึ้นตาม นี่ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่นั้น ปันผลเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นทุกปีด้วย
อืม
จากหุ้นตัวเดิม ปันผลต่อหุ้นอะเพิ่มขึ้นทุกปี ถูกเปล่า พี่พูดถูกเปล่า อา ความรู้สึกอะมันดีขึ้นเรื่อย ๆ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะเราอะมักจะคิดจากเงินต้นที่เราซื้อ เรามักจะคิดจากเงินต้นที่เราซื้อ
อืม
สมมุติเราซื้อหุ้นในปีที่ หนึ่ง นะ สมมุติซื้อไป ล้านหนึ่ง อา สมมุตินะ ปันผลปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าหมื่น
อืม
นะ ห้าหมื่น นะ ก็โอเค ดีใจ ห้าหมื่น ปีที่ สอง เนี่ย ไอ้ ห้าหมื่น เพิ่มเป็น หกหมื่น ปีที่ สาม เป็น เจ็ดหมื่น อุ๊ย แล้วเราจะคิดย้อนไปที่ หนึ่งล้าน อุ๊ย ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่ะ อ๋อ ความรู้สึกอะดีมาก
เฮ้ยเออ เออ ถามนิดหนึ่ง ไอ้ในทาง
ครับ
ในทางปฏิบัติจริง ๆ อะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับการเติบโตใช่เปล่า แต่อยากรู้ว่ามัน
ใช
มันมัน
่
มันเร็วแค่ไหน คือแบบไอ้การเติบโตของปันผล
ก็แล้วแต่เป้าบริษัท ก็แล้วแต่เป้าบริษัทเลย
อะสมมุติบริษัทโตโต สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะ
โอ้ ถ้าอย่างเงี้ย ปันผลก็โตเท่ากันไงเบิร์ต ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไง
ก็คือสมมุติเคยได้ ห้า ก็เป็น ห้าจุดหนึ่ง งี้เปล่า?
ห้าจุดห้า สิ
อ๋อ ห้าจุด เออ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โฮ ก็เยอะว่ะ
อืม อ้าว ก็ใช่ไง ใช่ไง ก็พูดอยู่นี่ไง
อืม
ที่พูดได้เพราะอะไรรู้ไหมเบิร์ต เพราะว่าพ่อพี่อะเจอแบบนั้นอยู่ พ่อพี่เนี่ยซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะมา สาม ปีแล้ว ตั้งแต่โควิด
อืม
อาแล้วพี่อะหน้าที่ลูก
ซึ่งพี่ซื้อเนี่ยแหละ <chuckles>
ฮะ
ซึ่งพี่ก็คือพี่ซื้อนั่นแหละ ใช่เปล่า?
เออ ถูก
เออ
อา เราก็ดูแล เขาเรียกว่าดูแลทรัพยากรให้พ่อไง ใช่ไหม
อืม ๆ
เนี่ยเราซื้อมา สาม ปีแล้ว ตัวเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนเลยเบิร์ต ไม่เคยเปลี่ยนเลย อา ไม่เคยเปลี่ยนเลยของพ่อนะ
อืม
ของพ่อนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย มีแม่นี่แหละนะที่เพิ่งมาอิจฉาพ่อหลัง ๆ นะ <coughs> ก็สวิตช์มา
<chuckles>
<laughs> ส สวิตช์มาหุ้นพ่อบ้าง อา ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ อา กลับมา
อืม
<coughs> หุ้นพ่อเนี่ยนะซื้อไว้ ปีแรกเนี่ยปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีที่ สอง อย่างที่เบิร์ตพูดเนี่ยนะ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ย เพิ่มขึ้นมาเป็น เป็นเกือบ ๆ หกเปอร์เซ็นต์ เกือบ ๆ หกเปอร์เซ็นต์ อา เนี่ยปีนี้ปีที่
โอ้โฮมันโตเท่าไรอะ?
สาม ก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
ก็มันโตเยอะไง มันโตเยอะกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ๆ
ไงเบิร์ต อา ปีที่ สาม แล้วเนี่ย ปันผลเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินต้นที่พ่อซื้อไป เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อา หกเปอร์เซ็นต์ กว่า อย่างเงี้ย แล้วพ่อเขาจะแบบ happy อะ นึกออกไหม ผู้ใหญ่อะ
อืม
แล้วลองดูสิ คือ Capital Gain เนี่ยนะเบิร์ต มันคือมายา เงินปันผลเนี่ยคือของจริง
เออ ใช่
ที่ เออ ที่มันเข้า เข้าบัญชีจริง ๆ อะ ให้เราได้ใช้จริง ๆ อะ เออ
อืม
ประมาณเนี้ย เนี่ยพ่อก็ชอบ
Capital Gain นี่แบบ ชอบหลอกให้เราดีใจอะ
<chuckles>
<laughs>
มันมาแป๊บเดียวใช่เปล่า แล้วมันก็ไป
เออ เออ
ใช่ <clears throat> แต่ปันผลนี่คือมาแน่ ๆ <chuckles> มาแล้ว มาแล้ว
เออ มาแล้วแต่รู้ได้อย่างไรนั่นแหละ
ประมาณนี้
ก็คือเงินเข้ามาแล้วอะ
ใช่ ถูก
อือ ๆ ๆ
เนี่ยพ่อ happy มาก พี่ว่ามันก็แค่นี้เปล่า เอาจริง ๆ แล้วการลงทุนน่ะมันไม่ได้อะไรมากมายหรอก <clears throat> ไม่ต้องรวยเร็วก็ได้อะ แต่แบบมันหาความสุขให้เจอว่า ความสุขของการลงทุนของเรามันอยู่ตรงไหนอะ พี่ว่านะ ตรงเนี้ยสำคัญสุดแล้ว
อือๆๆ